สวัสดีครับ ผมเปลวนะครับ จาก Channel Thepboonnum Studio นะครับผมแน่นอนครับ คุณเห็นอยู่ตรงหน้าครับ ผมมารีวิวไมโครโฟนแบบ USB นะครับ ซึ่งสามารถต่อใช้งานกับโทรศัพท์มือถือทั้ง Android และ iOS ได้ทันทีเลยนะครับนะ ตัวนี้คือ Maono DGM20 นะครับ นี่กล่องหน้าตาแบบนี้นะ โทนเหลืองดำซึ่งผมชอบนะ ส่วนตัวชอบโทนกล่องแบบอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หน้าตารอบๆเป็นประมาณนี้นะครับ เออเป็นแบบว่าเป็นไมค์แบบเน้นตั้งโต๊ะคอมอะไรอย่างงี้เนาะ อ่า นี่มีสีเลือกสามสีหลักนะครับ จริงๆแล้วสีมีเลือกเยอะกว่านี้นะ ของผมเนี่ย มันไม่ใช่สีดำสนิทนะ มันเป็นสีดำ transparent ก็คือแบบดำใสอะนะครับนะอ่าเหมือนพวกพวก gadget พวกของเล่นแบบยุค สองพันอ่ะเออแล้วก็จะมีที่เป็นแบบเนี่ยครับสเปคแบบคร่าวๆว่าเอ่อรอบๆตัวไมค์มีอะไรบ้างอะไรไว้กดอะไรยังไงบ้างทำงานยังไงบ้างนะครับอืมแล้วก็มีระบุว่าเนี่ยเป็น RGB นะ ก็คืออย่างที่คุณเห็นครับ แสดงไฟ RGB ได้นะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรมากก็มีตัวไมค์นะครับ แล้วก็ตัวสายที่เอาไว้ต่อไมค์เข้ากับโทรศัพท์ หรือว่าต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งสายที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นสาย Type C ไว้ต่อกับไมค์ เอาออกมานะครับ หัวของเขาจะให้มาเป็นแบบเป็นไฮบริดนะครับ ก็คือมันจะเป็นเหมือน Type A อันใหญ่ไว้เสียบกับ USB คอมทั่วไปใช่ไหมแต่เราสามารถถอดออกมาปึ๊กให้เป็นชั้นในให้เป็น Type C อีกด้านหนึ่งก็เหมาะกับโทรศัพท์มือถือในสมัยนี้ที่ใช้ Type C กันแม้แต่ iPhone สิบห้า ก็ยังใช้งานได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอัดด้วย iPhone สิบห้า อยู่นะครับ แล้วก็มี accessory ให้มาในกล่องแบบนี้เล็กๆน้อยๆก็จะเป็นพวกคู่มือต่างๆ แล้วก็จะเป็นตัวหัวแปลงตัวนี้ครับ อ่ะ ตัวนี้ ที่ให้เสริมมาเห็นไหมมันจะเป็นสีเหมือนตัวไมค์ก็คือจะเป็นแบบดำใสอะครับนะเออเอาไว้ถอดเปลี่ยน เวลาเราต้องการจะใส่ขาไมค์แบบไมค์บูมขาไมค์แบบที่มันหนีบโต๊ะคอมอ่ะที่มันยืดหดได้เงี้ยหรือจะเป็นแบบขาไมค์จริงๆจังๆอะไรก็ได้ก็ใส่กับตัวนี้แปลงเอาได้นะครับนะอืมโอเค ทำไมถึงสนใจไมค์ตัวนี้อันดับแรกเลยครับ ราคามันดี มันไม่โหดจนเกินไป และมันน่าทดลองใช้ ผมเห็นแบรนด์ Maono มานานนะ เห็นอุปกรณ์อะไรอย่างของเขาแบบโดยเฉพาะคนที่เป็นสายแบบมันเหมาะกับสายทำคอนเทนต์สายทำพอดแคสต์สายแบบเน้นวิดีโองานวิดีโอนะครับแบบอยากอัปเกรดให้วิดีโอของเราเนี่ยมันดีขึ้นมากกว่าเดิมเนาะ แล้วราคามันดี ผมได้ช่วงราคาที่แบบพวกนึกออกไหมราคาออนไลน์จากโปรโมชั่นพวกสี่เดือนสี่ ห้าเดือนห้าอะไรเงี้ยลองไปดูราคาดีมากไม่เกิน หนึ่งพัน เดี๋ยวผมขึ้นราคาที่ผมซื้อได้ในตอนนั้นแล้วกันผมจำไม่ได้ตอนนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวขึ้นให้ดูว่าได้ราคาประมาณเท่าไหร่ ซึ่งผมว่ามันแฟร์ดีนะครับที่ชอบอย่างที่สองก็คือดีไซน์เขานะครับมันสวยงามและมันดูครบครัน มันไม่ใหญ่เกินไปด้วยมันเป็นไมค์ที่ผมอยากเอามาไว้เพื่อทำรีวิวพูดหรือว่าคลิปพูดคุยทั้งเกี่ยวกับดนตรีหรือรีวิวสิ่งของเช่นเนี่ย บรรยากาศในห้องผมมันไม่มีอะไรไงมันไม่มีหลอดไฟ แอล อี ดี ไม่มีแผงไฟติดสวยๆซึ่งไม่อยากลงทุนตรงนั้นน่ะก็อยากให้ในคลิปมันมีอะไรที่มันดูเป็น แอล อี ดี วูบวาบอยู่นิดนึงส่วนตัวคือชอบแบบนี้ก็เลยอ่ะไมค์ตัวนี้มันให้เราได้เห็นความสวยงามตรงนั้นนะครับนะแล้วก็จะมีในส่วนขององค์ประกอบของตัวไมค์ที่ให้มาครบครันซึ่งมี pop filter ไว้กันเสียงพุพะพุพะฟึฟะอะไรเงี้ยใช่ไหมซึ่งมี built in มาให้เลยและมีตัววงกลมเนี่ยที่มันกำลังยึดไมค์อยู่เป็นวงแหวนเป็น shock mount นะครับกันสะเทือนเวลาเราพูดคุยหน้าโต๊ะคอมอาจจะเผลอวางมือลงไปบางอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเออคือมันก็เข้านั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้แบบเข้ารุนแรงเออก็ช่วยได้ประมาณนึงแต่ไม่เยอะมากหรอกไม่เหมือนไมค์ไมค์ราคาแบบหลายหมื่น แต่ว่าโอเคมีมาให้ก็ดีครบครันเลยนะครับนะแล้วก็ ขาที่ก็ให้มาจะเป็นแบบนี้เลยก็คือ เป็นพลาสติกนี่แหละนะครับ แต่ก็เป็นพลาสติกที่เกรดดี แล้วก็มียางรองอยู่ด้านใต้นะครับ เพื่อเอาไว้แบบวางบนโต๊ะคอมหรือวางพื้นผิวที่แบบต่อให้เป็นพื้นผิวมันวาวมันก็จะไม่ลื่นนะครับ สิ่งที่ชอบถัดมาจากนั้นก็คือมันเป็นไมค์ USB ที่ราคาไม่แรงแต่มีการปรับ gain ได้ที่ตัวไมค์เลย มีฟังก์ชันปุ่ม เปิดไฟปิดไฟปรับแสง ฟังก์ชันปุ่มที่เกี่ยวกับ noise cancelling นะครับ ตัดเสียงรบกวนภายนอก ซึ่งก็มีมาให้ในราคาไมค์แค่นี้ และที่ชอบมากๆก็คือรูแจ็ค สามจุดห้า คือผมมีไมค์ USB ของ Blue Snowball เดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดู มันเป็นไมค์ USB ในตำนานเลย ไอ้ตัวนั้นผมมองว่าพูดตามตรงด้วยราคามันที่แบบอยู่ สามพัน กว่าบาทอะคุณภาพเสียงมันมันก็ต้องให้ดีกว่าตัวนี้อยู่แล้ว ไอ้ตัวนั้นเนี่ยถ้าทำดีๆเนี่ยเอาไปทำงานอัดเสียงเพลงอัดเสียงเครื่องดนตรีได้เลยนะ อันนี้อาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ว่าไอ้ตัว Snowball อ่ะด้วยด้วยความที่มันมีมานานแล้วนะครับ มันก็เป็นไมค์ USB ที่แบบ มันไม่มีรูแจ็คให้เราอ่ะ เออเวลาเราจะต่อหูฟังแล้วแบบมอนิเตอร์เสียงตัวเองอ่ะ มันมันไม่สะดวก โดยเฉพาะเราใช้งานกับมือถือนะครับในเจ้าไมค์นี้สะดวกกว่าเยอะนะครับ เราไม่ต้องกลัวว่ามือถือเราจะมีพอร์ตหูฟังมีรูหูฟังไหมไม่ต้องแคร์แล้วนะครับ เราต่อฟังจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เวลาเราปรับ gain ปรับอะไรเนี่ยหูฟังเราเนี่ยก็จะเช็คได้ ซึ่งผมใช้หูฟังมอนิเตอร์มาเสียบเพราะอะไร เพราะผมอยากจะเช็คว่า ช่องมันอะพอร์ตมันอะมีปัญหาไหมจีไหมมีเสียง ช็อตไหมอะไรเงี้ย ซึ่งก็ไม่มี ก็ดันความดังขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งเลย แล้วก็การพูดระยะห่างประมาณนี้ โดยส่วนตัวผมผมค่อนข้างพอใจมากกับความดังที่ได้ จากที่ผมเคย test มาก่อนหน้านี้นะครับอืมพอเราอัดคลิปเสร็จเรากดดูเช็ควิดีโอของเราแล้วก็สามารถฟังได้เลยผ่านหูฟังตัวนี้เช่นเดียวกัน แต่ว่าอยากจะบอกว่าคุณภาพมันเหมือนจะว่าเหมือนกับว่า เสียงมันจะเบากว่าความเป็นจริงนิดนึง สมมุติว่าเราฟังกับหูฟังนี้ผ่านไมค์นี้นะครับ ฟังคลิปที่เราอัดไปเสร็จแล้วเนี่ยเราเปิดดูในแกลเลอรี่มันอาจจะรู้สึกว่าเสียงมันจะลดทอนลงหน่อย ก็คือฟังรู้เรื่องฟังชัดฟังเคลียร์แต่อาจจะลดทอนความดังลงนิดนึง เราอาจจะต้องไปเช็ค ออถอด สาย USB ของไมค์ออกแล้วก็ไปเปิดกับลำโพงมือถืออีกทีนึง หรือว่าไปเสียบ แจ็คเสียบตัวแปลงเข้ากับตัวมือถือโดยตรงเพื่อมอนิเตอร์เสียง หรือว่าเช็คเสียงในตอนตัดวิดีโออีกทีหนึ่งก็จะดี ดีกว่านะครับอืมไมค์ตัวนี้นะครับมีการรับเสียงเป็นแบบ cardioid นะครับก็คือเป็นครึ่งวงกลมด้านหน้าตรงนี้นะครับนะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเบาลงถ้าเราพูดนะครับ แต่ว่าอาจจะพอรับเสียงได้เช่นดูนะ ผมลองทำให้ดู สวัสดีครับ ผมเปลวนะครับจากช่อง Thepboonnum Studio นะครับก็อาจจะเสียงก้องหน่อย เวลาเราอาจจะพูดคุยเราก็ต้องเน้นแบบถ้าใครจะคุยกันสองคน ก็ควรหันมาให้ให้คนมานั่งกันอยู่ประมาณนี้สองข้างข้างๆอย่างเงี้ยโอเครับเสียงผมว่าก็คุยกันรู้เรื่องนะ ถ้าใครอาจจะตะโกนมาด้านหลังตากล้องตะโกนมา ก็พอได้ยินนะเอออาจจะเป็นเหมือนกิมมิคเล็กน้อยเวลาเราคุยกันเป็นเป็นแบบเป็นแบบมุกแบบเป็นซีนแบบเถียงกันอะไรเงี้ยก็ก็พอได้อะไรเงี้ยแล้วคุณก็ไปใส่ซับเสริมเอาก็ก็พอจะจับเสียงตรงนั้นได้เหมือนกันนะครับฟังก์ชันนี้ที่บอกไปด้านบนจะมีเป็นพื้นผิวให้เราแตะนะครับนะซึ่ง มันก็จะมีฝั่งฝั่งซ้ายก่อนซ้ายซ้ายซ้ายของผมนะเวลาเราหันหน้าเข้าไมค์ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นการถ้าเราแตะปึ๊กจะเป็นการเปลี่ยนสีใหม่เป็นสีแบบสีเดี่ยว static นี้ใช่ไหมอ่าอย่างนี้มีให้เลือกก็ไม่ไม่ได้มากมายแต่ก็โอเคแหละก็ครบโทน แล้วก็แตะไปเรื่อยๆก็จะเจอแบบที่มันวนลูปแบบนี้อ่าอันนี้ก็ได้ feel แบบ เย็นๆนะยามเย็นนิดนึงเนาะแล้วก็แบบ อ่าอีกโทนหนึ่งถ้าเป็นลักษณะที่มันแบบสุ่มไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีสองโทนนะครับ แล้วก็ถ้าเรากดค้างไว้นะครับกดค้างไว้ปุ๊บจะเป็นการ ให้มันดับไฟเหมือนคนรำคาญจะมีแค่ไฟสถานะที่แสดงให้เห็นอยู่เท่านั้นเป็นไฟสีเขียวนะครับว่าเออไมค์กำลังรับเสียงอยู่ไมค์กำลังทำงานปกติอยู่นะครับถ้าเราอยากให้ใช้งานอีกทีก็แตะเบาๆหนึ่งครั้งได้เลยไฟก็จะกลับมาข้างขวาของเรานะครับมันจะเป็นเป็นพื้นผิวให้แตะเหมือนกันถ้าเราแตะเบาๆหนึ่งครั้ง นะครับแบบจึ๊ก มันจะกลายเป็นการมิวเสียง ไฟสีแดงก็จะขึ้นเดี๋ยวลองดูนะผมจะพูดไปเรื่อยๆนะ วิดีโอจะยังจะยังรันอยู่นะครับแต่เสียงผมจะหายไปแวบหนึ่งแล้วก็ไฟตรงไมค์ตรงนี้จะเป็นสีแดงลองดูนะสวัสดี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 เห็นไหมจะมีขอบไฟแดงๆเกิดขึ้นด้านบนนี้แต่ถ้าเราแตะแช่ไว้มันจะกลายเป็น noise cancelling ตัดเสียงรบกวนรอบๆตอนนี้ผมเปิดแอร์อยู่นิดนึงแต่เปิดแค่แอร์ความแรงแค่ขีดเดียวนะแต่ผมนั่งอยู่ใกล้แอร์นั่งอยู่ใต้แอร์เลยลองฟังดูนะครับถ้าเป็นไปได้คุณเอาหูฟังมาเสียบฟังกับมือถือคุณก็จะดีมากนะครับหูฟังมือถือทั่วไปก็ได้ลองมาเช็คดู ว่าถ้าผมพูดระยะเท่าเดิมนะครับพูดไปเรื่อยๆแล้วลองเปิดโหมด noise cancelling ดูเสียงจะต่างกันไหมและคุณชอบมันไหมนะครับลองดูนะครับ สวัสดีครับผม Thepboonnum Studio นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้เป็นไฟสีฟ้าสวัสดีครับหมายความว่ารับเสียงปกติแต่เป็น noise cancelling นะครับ noise cancelling โดยส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เวลาผมฟังกับหูฟังตอนที่มันเสียบอยู่กับไมค์จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่โอเคมันก็มีประโยชน์ในกรณีที่มันตัดเสียงลมรอบๆเราอาจจะมีเสียงพัดลมที่เราจำเป็นจะต้องนั่งแบบต้องใช้งานจริงๆให้มันเป่าเราให้เราให้เราไม่ร้อนอะแต่ว่าเราก็ต้องพูดไมค์ไปด้วยก็อาจจะมีประโยชน์ในมุมนั้นแต่ เนื้อเสียงเป็นยังไงคุณก็ลองดูแล้วกันแต่ผมจะไม่ค่อยแนะนำถ้าจะเอาไว้ไว้ใช้สอนดนตรีอ่ะมันไม่เหมาะเพราะว่าเวลาเราพูดไปด้วยเราเล่นไปด้วยบางครั้งมันจะมองว่าเสียงดนตรีอ่ะเหมือนเป็นเสียงรบกวนในบางครั้งอาจจะตัดทอนออกไปหรือแม้แต่บางครั้งเสียงพูดเราเองอย่างเดียวอ่ะบางทีเราพูดเราก็ต้องมีน้ำหนักใช่ไหมมีน้ำหนักมีความเสียงค่อยเสียงหนักเสียงเบาเสียงกลางบางทีเสียงที่เราพูดพูดแผ่วไปนิดนึงหรือเราอาจจะเผลอถอยห่างไมค์ไปนิดนึงเนี่ยเสียงอาจจะมีวูบหายไปได้เหมือนกันจากที่ฟังหูในหูฟังซึ่งผมไม่ชอบนะครับแต่ค้าง ให้กลับมาเหมือนเดิมย้ำนะครับว่าถ้าจะเปิดปิดโหมด noise cancelling ให้แตะแช่เพื่อเปิดแตะแช่ครั้งหนึ่งเพื่อยกเลิกนะครับทุกอย่างปกติจะต้องเป็นไฟสีเขียวซึ่งผมชอบการใช้งานที่มันเป็นไฟสีเขียวหรือสถานะปกติที่สุดแล้วแล้วค่อยไปจัดการในซอฟต์แวร์ดีกว่าก็เป็นยังไงลองฟังคุณภาพเสียงดูนะครับคลิปทั้งคลิปนี้ก็ใช้ไมค์ตัวนี้แหละนะครับในการอัดต่อตรงไปเลยกับ ไอโฟน สิบห้า นะครับผม
Oh, I hope someday I'll make it out Of here, even if it takes all night or a hundred years. Need a place to hide, but I can't find one near. Wanna feel alive outside. I can't find my fear. Isn't lovely all alone? Heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin and bone. Hello, welcome home. When I was young, I listened to the radio, waiting for my favorite song. When they play, I sing along. It makes me smile.
ถูกใจคลิป ถูกใจไมค์ตัวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Thepboonnum Studio ของผมด้วยนะครับ ผมกับ Maono DGM ยี่สิบ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ